Yo, I ain't fearing for my team so they can acquire true. Yeah, trying to make it in life.
เลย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 ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราอยู่กับปลาไหลนะครับ <laughs> การลงแรง อาร์ วี นะครับ อ้าว เปิดมาก็ first blood เลยเป็นไงล่ะ ทีมผมมาดี วันนี้เราใช้ น้องปลาไหลนะครับ ลงแรง <laughs> หรือคิวกอดกันนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทุกคน มันก็จะแบบว่าตียับยับอะไรเงี้ย เออ หลังจากที่เราไม่สามารถเล่น eFootball ได้นะฮะ คงต้องรอตัวเต็มหรือเปล่านะครับ ก็เป็นหลายคนเลยเนาะ โอ้ เสียดายมากเลย เซ็งสุดๆเนี่ย อยากเล่นมากเลย <laughs> แต่ก็ไม่ได้เล่นนะ โอเค เตรียมก่อน ปกติผมจะออก เอ่อ เป็นรองเท้าตีเร็วนะ แต่ ตอนนี้ดูท่าแล้ว ฝั่งเขาแม่ง ตีแรงอึด โอ้โห เอา เอาดัก เรียบร้อย เราไม่ต้องใช้ skill หรอก ให้เพื่อนไปนะครับ ให้มูลาดฟาร์มไป ก็นี่นะครับ ผมก็จะออกเป็นรองเท้าเกาะ ชิ้นแรกนะครับ เพื่อเราจะได้เกาะ เพื่ <laughs> อเราจะได้แข็งขึ้นนะครับ เพราะว่าฝั่งเขานั้นดูครับ ทั้งโจ๊ก ทั้งซูเปอร์แมน ฟอร์เรนฟาร์มเนี่ย ออกเกาะไปตัดฟอร์เรนด้วยเนี่ย รองเท้าเกาะ โอเค เคลียร์คลิปต่อไป ไหนจะเมด ไอเมดนี่ชื่ออะไรวะ ลืมอีกแล้วกู ไม่ค่อยได้เล่น เอ้ย ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เล่นนี่ ไม่ได้ อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยมูลาด พูดผิดครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เล่น เอายังไง ยังไง ฟอร์เรน เรียบร้อย <laughs> ลาดสวยมาก นี่แหละครับ เราก็แค่ขึ้นมาลาดเพื่อน เอ้ย ไม่ใช่ ขึ้นมาช่วยเพื่อนนะ ครับ เมดตัวนั้นเนี่ย ลืมตลอดเลยชื่อ เอาว่าไงครับ ว่าไงครับ ไอริ ไอริ ว่าไง มีล้างสถานะครับผม ยังไงเอ่ย ยังไง เรียบร้อย อีกหนึ่งตัว โอ้ ขึ้นมาทีเดียวได้สองคิวกันเลยนะครับ ว้าว รู้สึกไอรินี่ จะอยากบวกเรามากเลยนะเนี่ย เก็บไปสองนะครับ จังหวะนี้ เกมนำอยู่สี่หนึ่ง โอเค บนนัวอีกแล้ว เราอย่าเพิ่งไปสนไฟนะครับ ตอนนี้เลนเราก็ เราต้องดูเลนเราก่อนเนาะ เพราะเราออฟ เราจะทิ้งเลนไม่ได้ แล้วก็ขอป่า ขอคลิปป่าสักตัวหนึ่งนะ นามูลานะ <laughs> ขอบคุณแค่ โอเค ตอนนี้ไอริรู้ รู้สึกจะไม่กล้าเข้าเราแล้วนะครับ โอเค เราก็กดไว้อย่างงี้แหละ เอาบวกอีกแล้วบน ฟอร์เรนลำ เฮ้ยฟอร์เรนลำสาม สามหนึ่งเลยเหรอฟอร์เรนแม่งโหดจัด เอ้ยโอ้เรียบร้อยไป ไปไหนเบสไปไหนไปไหนเออเปิดอติแล้วไปไหนอุ้ย อุ้ยไม่ทันอ่ะ อุ้ยรอดเหรอ อืมอูเมดรอดแหละเสียดายไอริมาแล้ว อ้าว ไปแล้ว ไป ลิกเตอร์กูไม่รอด มาดิ ไอริอะ เสียดายก็นี่ไง นี่คือ ปัญหาหลักของคิวก็อตนะฮะ ก็ฝากถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับผม <laughs> ปรับ skill หนึ่งเนี่ย ขอให้พุ่งได้สักสองทีพอ เพิ่มมาอีกทีหนึ่งอะ เบอร์เกอชื่อ ก็อตก็อตมันชื่อเลยอะ คิวก็อตเลยอะ <laughs> ได้พุ่งมาอีกทีหนึ่งอะคิวก็อตเลยอะ โอเค เอามังกรน้อยกัน เอาฮิวเอาเลือดด้วยนะครับ นี่ครับตีมังกรน้อยก็จะได้เลือดปึ๊บ โอ้โหมูลาดกูเอาครับป้อมเลยล่ะ โอเคคลิปเดี๋ยวเราจะให้คลิปมูลาดเนี่ยครับให้เขาเก็บสแต็ก ไป เอา ไม่ไปไปแล้ว ได้ไหม โอ้โหไม่ได้วะ ไอรีรอดนะ เราก็ได้ป้อมเฮ้ยเฮ้ยว่าไงฟอร์เรนป้อมแตกแล้วเอาฟอร์เรนมาดิเก่งแค่ไหนเก่งแค่ไหนต้องรุมละเก่งแค่ไหนเออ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 เรียบร้อยโอ้โหลิกเตอร์เกือบตาย เนี่ยครับผมไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนคุณแพ้รุมเหมือนเดิมแล้ว โอ้โห เมียดสายจุกยิดขี้ ไปไหนแล้วครับโอ้โห เหี้ย พุ่งโอ้โหไม่ทัน จี เอ็ม ดูดิ พุ่งได้ทีเดียวเอง <laughs> ไปเออตามใครทันวะเนี่ย ตามไม่ทันเนี่ย เออเออหรือไม่ก็ หรือไม่ก็บัฟ จากเออไม่ต้องไม่ต้องพุ่งอีกทีนึงก็ได้ เขาแบบ จากพุ่ง slow อะพุ่งติด slow อะเป็นพุ่งติด stun ไปเลยเว้ย เชื่อผม คิวกอดจะก๊อต มากเลยนะเมื่อคืนเลยนะเจียมฝากนิดนึง พุ่ง stun ไปแม่งเลยเออเออป้อมกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมไม่สนตีคลิปก่อนตีคลิปก่อนตีคลิปก่อน อะไรครับไอริ ไม่ได้ป้อมแล้วหรอก เอ้ยป้อมแตกแล้วนะไอริ ไอริครับ ไอริไปไหนครับนี่ไปริ มีล้างครับไอริโอ้โหรอดแล้ววะ เอ้ยไม่ถึง เออรอดไปแล้วนะ จี เอ็ม ไม่ต้องพุ่งสองก็ได้พุ่งแม่งสตันเลยอะพุ่งปั๊บศัตรูสตันละ มันจะเจ็บมากเลย <laughs> โอเค เคลียร์ป่าครับ เวทป่าเข้าไป โอ้โหฟอร์เรนเอาเรื่อง patch นี้ก็นะทุกคน สำหรับ patch เนี้ย ผมรู้สึกว่าตัวละครมันโกงทุกตัวเลยนะ โกงหลายตัวมาก เออ มันแบบเท่าเทียมนะ อุ้ยสองตัวน่ากินไปแล้วแหละ ก็ว่า เออ มัน มันเก่งหลายตัวขึ้นอะโกง ไม่ใช่เก่ง มันไม่โกงหลายตัวมากเลย นะ คิวก็ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่ามีตัวหนึ่งเนี่ย ที่ผมแบบ โอ้ โอ้ย ที่แบบว่า มีตัวหนึ่งอ่ะ คือมันแบบ nerf แบบ โอ้ ไม่รู้ nerf หรือ buff นะ รู้สึกจะ buff skill สองมาแบบ cooldown ไวขึ้น เอาโอ้โห มาแล้วครับ มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ เรียบร้อยดึก มาดิครับ มาดิครับ ลุมเหรอ ลุมเหรอ นี่ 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 เป็นไง นี่ครับ คิวกอด มันกอดของจริงครับ สามหนึ่งก็เอาไม่ลงนะ <laughs> ก็ตัวที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็คือโอเมนนะ รู้ว่าปรับไอ้ cooldown skill สองมานะ แต่ที่มันช่วยอะไรเลยอะ บางยังกระสำลีอะ โอเมนกูอะ โคตรบางเลยครับท่านผู้ชม ขนาดผมออก เอ่อ มีเกาะด้วยนะของอะ โอ้โหบางจริงอะ ผมเล่นไม่ได้เลยเว้ย แล้วตีแบบ กว่าจะได้ stat ตีเร็วอะ โอ้เจ้า เล่นไม่ไหวสำหรับโอเมน ก่อนปรับอะโอเมนแม่ง <laughs> สุด สุดจริงนะ บางทีก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะ ผมว่า ผมอาจจะ อืม นั่นแหละเน่าใน เอ้ย มาแล้วครับ อีกชิ้น ขวานสโลนะมา นี่ก็แบบพุ่งสตันได้แล้ว ออกสโล เงยกดสมชื่อ บอกเลย นะฟอเรน ฟอเรนติดสโล ตอนนี้ก็สามศูนย์แล้ว เพื่อนเอามังกรนะครับ แล้วก็เวทเอาไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้แบบ โชว์ลมไหมโชว์ลม ไม่ได้ตีพลาดหรอก โชว์ลมเฉยๆ นะ เออ ครับตีมังกร ก็รู้สึกว่ามังกรแพทนี้นะครับ ก็จะถึกขึ้นนะ มันแบบว่า ถึกกว่า ดาร์กตอนแรกอะจะเป็นดาร์กแบบอะแบบว่าดาร์กเออ แบบว่าดาร์ก <laughs> เวลแรกอะตัวนั้นบางมากเลยนะ เอาบวกอีกแล้ว ต่อไป Dark ก็จะแข็งขึ้น แล้วพอเราได้ เอาว่าไงครับ ว่าไงครับโจ๊ก นี่หมดไอไอไอลิไอลิไอลิไปไหนครับ ไปไหนครับมือครับเกลือเขาผมเอาแย่ครับโอเคครับดูดเลือดครับผมดูดเลือดเลยครับผมดูเรียกไงโอ้โหไม่ทันโอ้ย โคตรกอด คิซี่หัวเราะเอ้ยคิซี่คิซี่ตามไปเอามีดนะ โอ้สุด คิวก๊อตยังสุด จบ สุดจบ <laughs> โอเคครับผมท่านผู้ชม ผมก็ได้ เอ็ม วี พี แล้วนะครับ นี่ก็เป็นไอเทมที่ผมใช้นะครับ นำไปปรับใช้กันได้นะครับผม ออกตามก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปด้วยคำคมที่ว่า ความรักทำให้คนตาบอด แต่ถ้าเขาถอดถึงตาบอดก็จะรักครับ ขอบคุณครับ